ค่ะวันนี้เบียร์จะมาสอนวิธีการออกแบบชุดด้วยเทคนิคตุ๊กตากระดาษกันนะคะมาค่ะมีนักเรียนสอบถามเบียร์มาค่ะว่าชุดราตรีนะคะชุดจั๊มสูทชุดข้าราชการชุดมุสลิมมีสอนด้วยไหมเดี๋ยววันนี้เบียร์ลองวาดแล้วก็ ติ๊กให้ดูนะคะว่ามีเทคนิคไหนบ้างที่เราสอนโอเคค่ะเริ่มเลยค่ะเราก็หานะคะ figure ที่เราถูกใจค่ะ save มาเลยค่ะใน Google ก็ได้นะคะแล้วก็กระดาษเปล่าค่ะซ้อนกันค่ะ เราจะเห็นโครงสร้างของตัว figure เลยนะคะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะเอาเสื้อผ้าค่ะ รอบนี้เราจะเอาชุดอะไรกันก่อนดีชุดมุสลินไหมคะมีคนถามเนาะมุสลินของเบียร์จะใช้อะไรบ้าง เดี๋ยวเราลองวาดดูแล้วกัน
ลองตัวดาบไหม
ได้มองเห็นอยู่ค่ะ มุสลินเนี่ยก็จะเป็นเสื้อที่ ไม่เข้ารูปมากนะคะแล้วก็ ทรงปล่อยๆนี้ ไม่โป๊นะคะแล้วก็ อย่างแขนเนี่ยเขาก็จะใส่ปิด เดี๋ยววัดตาให้นางนิดหนึ่ง คร่าวๆก่อน ปกเบียร์เอามุสลินเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบว่าปิดนิดนึงเนาะก็อาจจะเป็นปกที่เราเลือกจะเป็นปกไทยก็ได้ค่ะ แขนนี่ก็จะเป็นแขนที่แบบ ย้วยๆนิดนึงนะคะอาจจะแบบใครอยากจะชอบบานก็อาจจะบานขึ้นไปก็ได้นะ แล้วแต่ความชอบ โอเคไหมคะส่วนกระโปรงกระโปรงก็จะเป็นกระโปรงยาวค่ะมีเกล็ดตรงนี้แล้วกัน แล้วก็อาจจะมีตัดต่อ อันนี้จะเป็นตัดต่อตรงตัดต่อนี้เราอาจจะใช้ ลูกไม้สีทองอะไรอย่างนี้ประดับก็ได้ ประดับตรงคอด้วยโอ้เรอค่ะ เทคนิคนี้มุสลินมีอะไรบ้างนะคะมีปกค่ะก็จะเป็นปกคอไทยนะคะที่ใช้นะคะแขนเนี่ยก็จะเป็นแขนครึ่งวงกลมแบบนี้ค่ะนะคะก็จะใช้เป็นแขนตัวนี้นะคะ ส่วนตัวกระโปรงเนี่ยเป็นกระโปรงทรง A ค่ะที่ตียาวลงมาเลยนะคะแบบนี้เห็นไหมคะได้มาจากโครงตัวนี้นั่นเองเดี๋ยวเบียร์เติมตาให้นิดนึงนะคะจะได้ดูแบบเฉียวเฉียว เฮ้ย5 นาทีได้ไหมเนี่ยได้ชุดสวยๆแล้ว1ชุดที่โรงเรียนเรามีค่ะสำหรับชุดนี้ใครสนใจมาเรียนก็มานะคะ เดี๋ยวไปดูชุดต่อไปนะคะเป็น ชุดราตรีมั้งไหมมีคนถามว่าครูเบียร์คะ ชุดราตรีล่ะคะมันจะมีแบบไหนได้บ้างเดี๋ยวลองมาสัก2ชุดแล้วกันเนาะเดี๋ยวเบียร์จะยกตัวอย่างดู ก็ทำเหมือนเดิมค่ะเอากระดาษเปล่านะคะมาวางไว้บน figure ที่เราต้องการนะคะแล้วก็วาดเลยค่ะ ชุดราตรีอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า แนวแบบว่าเซ็กซี่นิดๆแล้วกัน เมื่อกี้ปกปิดไปแล้ว ขอบอันนี้ขอแนวเซ็กซี่หน่อย อันนี้ประดับด้วยกระดุมมุกค่ะ ตัวกระโปรง กระโปรงเนี่ยเป็นกระโปรงย้วยนะคะ ย้วยวงกลม ออกแนวแบบว่าเจ้าหญิงเลยแล้วกัน เป็นงานแต่งค่ะชุดนี้
อะไรคะพี่ มันก็ต้องยืนเอาให้มัน
เสร็จแล้วค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าสำหรับชุดนี้เนี่ยมีเทคนิคอะไรกับที่โรงเรียนเราบ้าง เสื้อค่ะจะเป็นเสื้อเกาะอกนะคะ พอเราทำเสื้อเกาะอกเสร็จ เราก็มาทำตัวกระโปรงที่เป็นกระโปรงทรงย้วยวงกลมค่ะ เห็นไหมคะ ตัวนี้
เดี๋ยวนะ
2 เทคนิคนี้สามารถได้ชุดราตรี1ชุดได้แล้วค่ะ
เดี๋ยว คุณพี่ใช้กรรไกรใหม่ใช่ไหมคะ
อ่ะ ราตรีอีกสักชุดไหมคะ
อย่าใช้อันนี้ค่ะ ใช้กรรไกรปากกา
ราตรีอีกสักชุดนะคะ
ของที่ ดีนะเห็นทักขึ้นมา จริงค่ะ ใช่
ไปไหนดีล่ะชุดนี้
ไม่คือได้สั่งของที่มาตลาดสด เพราะว่าอันนี้มันต้องจุดเกิด ข้างหลังมันเขียน ข้างหลัง
อืม
คุณเอค่ะ เดี๋ยวเริ่มเลยนะ ได้ปะ
ไม่ยัง
ไนกี้ เป็นตัวไนกี้
อ๋อนี่เขียนนี่หว่า
ไนกี้
เขียนเฉยๆทำได้แล้ว
โอเค ชุดนี้ค่ะเทคนิคของเขานะคะ
ไม่เราไอ้ตัดตรง
ก็จะมี เสื้อข้างบนเป็นเสื้อกล้ามเห็นไหมคะเราก็ใช้เทคนิคกันเสื้อกล้ามเว้าแขนนะคะ
แล้ว
1 อัน ข้างล่างค่ะเป็นกระโปรงจีบทวิตแบบนี้นะคะ อย่างกระโปรงตัวนี้ใครอยากได้เป็นแบบว่า เป็นข้างล่างเป็นแบบกางเกงจีบทวิตติดกับตัวเสื้อก็ได้นะ ก็จะเป็นการกระโปรงจีบทวิตตัวนี้นะคะเทคนิคทวิตนี้สามารถใช้ได้แบบทั้งตัวกางเกงแล้วกระโปรงใช้เทคนิคเดียวกันค่ะ
อยู่ใช้ตัวนี้ได้ปะ นี่ไง
เอาเป็นชุดอะไรดีล่ะ ตัวต่อไป
อันนี้ใช้เหรอ
ข้าราชการบ้างดีกว่าค่ะ โอเค มาดูข้าราชการกันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เอามาซ้อนค่ะ
ก็เลยก็คุยกันแล้วว่าเขาจะมาทำงานเรื่อง
จะบอกว่าข้าราชการสไตล์เราเนี่ย เซ็กซี่ เพราะว่า เอวเป็นเอวมากค่ะนัตยามาก
พอดี
อ่ะมีกระเป๋าให้อีกใบหนึ่งเอาไว้ใส่ปากกาค่ะ
เย็บอะไรก่อนนะ
กระโปรงทรงสอบค่ะ เฮ้ยราชการก็ขอผ่าได้ไหมอ่ะนิดนึง <laughs> แอบผ่านะคะ แขนเนี่ยขอเป็นแขน tailor แล้วกันแบบแขนอารมณ์แบบแขนสูทอะค่ะ มันก็จะแบบเข้าทรงสวยนะคะ ดูภูมิฐาน
ไม่เป็นไร เราจะต้องตั้ง
ไม่หา
อันนี้เป็นข้าราชการค่ะ
เอา
ข้าราชการอาจจะมีเกล็ดตรงนี้ก็ได้นะคะ
เฉลี่ยใช่ไหม
เพื่อเราจะได้เก็บทรงสวย
เฉลี่ยนะ
อ่ะข้าราชการเวอร์ มีอะไรบ้างในนี้นะคะ เรามาดูกันค่ะ ปกตัวนี้เนี่ยเป็นปกฮาวายนะคะ ที่เบียร์ใช้นะคะ เป็นข้าราชการนะคะ หรือใครอยากได้ปกเชิ้ตก็สามารถทำได้นะ แขนค่ะแขนตัวนี้เนี่ยเบียร์ใช้แขน tailor นะคะ เอามารวมนะคะ ส่วนกระโปรงเนี่ยเป็นกระโปรงทรงสอบค่ะ ก็ใช้กระโปรงทรงสอบ หรือใครอยากได้เป็นกระโปรงทรงเออันนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ โอเค ชุดต่อไปเป็นชุดสุดท้ายของเราแล้วค่ะ ขออีกชุดหนึ่งนะคะ จัมสูทละกันใครสนใจจัมสูทมาค่ะ เรามาดู จัมสูทที่เบียร์ออกแบบนะคะ
ก็ได้
โอเค
ถึงแล้ว
จัมสูทเอาเป็นแบบ จัมสูทเท่ๆไหมผู้หญิงเท่ๆ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาให้
กล่องนึงใช่ไหม ถุงนึงใช่ไหม
เท่ๆแต่แบบว่าดูแฟชั่นเวอร์ตัวนี้บอกเลยนะคะ
อันนี้ วัดเป็นแค่นี้ใช่ไหม ถ้าหนูดึงลงมาก็คือ ล่างลงใช่ไหม
เนี่ยมีเกล็ดให้นิดนึงนะคะ
ไม่เป็นไร12
อะไรนะ
ก็ดีไม่เป็นไร
หึ อะไรนะ
ไม่มีอะไร
ฟังไม่รู้เรื่อง
อันนี้เป็นผมสั้นบ้าง <laughs> โอเค อ่ะดูค่ะว่าตัวนี้เรามีเทคนิคอะไรนะคะอ่ะแขนจะเป็นแขนฟิลิปปินส์ค่ะก็จะเป็นแขนแบบว่ารูดพองๆเวอร์ๆตรงนี้นะคะเอามารวมกับปกค่ะปกตัวนี้เป็นปก tailor ค่ะนะคะปก tailor ส่วนกางเกงตัวนี้เป็นกางเกงขาม้านะคะขากระดิ่งนั่นเองค่ะโอเค3อันนี้ได้3เทคนิค ในเนื้อหาของเราเลยนะคะแต่สามารถเอามาทำเป็นชุดจั๊มสูทได้เลย ดูสิ การวาดก็ง่ายนะคะส่วนเทคนิคที่เนี่ยบอกเลยว่าง่ายมากๆใครสนใจก็มาเรียนกับเราได้นะคะที่ NFS หรือถ้าใครไม่สะดวกมาเรียนเนี่ยสามารถเรียนทางออนไลน์กับเราได้นะคะยังไงสนใจก็ทักมาได้นะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ